ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับผม และวันนี้ก็ผมแอดมินหมีง่วงๆนะครับ ก็จะมา ทำเกมกันต่อครับกับต้มยำทำเกม อี พี ที่ห้านะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นดีดเหรียญแบบ สองดี นะครับ อันนี้ก็ตามรูปในเกมนะครับ วิธีการเล่นก็จะประมาณแบบนี้ครับ เด้งไปเด้งมา ก็เกริ่นคร่าวๆก่อนก็คือ อี พี ที่สี่เนี่ยผมทำแบบดีด สามดี ไปละ ก็จะมาเริ่มใน อี พี ที่ห้าเป็นแบบ สองดี นะครับ ก็อาจจะมีการไปเร็วนิดนึง หรือไม่ก็ข้ามบางส่วนไปนะครับ เพราะว่าของผมก็เพิ่งหัดลองทำเกมเหมือนกัน ก็เอาสิ่งที่ผมได้จากการลองทดสอบไปมามั่วๆเนี่ยมา ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ใส่ Rigid Body นะครับ ลงใน บล็อกที่ผมเอามาทดสอบก่อนนะครับผม พอใส่ลงในบล็อกสีแดงเนี่ย Rigid Body มันก็จะทำให้บล็อกอ่ะหล่นตามแกนโลกนะครับ แล้วก็ใส่บล็อก Collider ทู ดี นะครับผมอันนี้ ใส่ทั้งสองบล็อกเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ใส่แค่ Rigid Body เนี่ยมันจะ แค่ตกตามแกนโลกแต่ยังไม่เช็คชนนะครับ อ่ะพอใส่บล็อก Collider เข้าไปเนี่ยสองวัตถุจะชนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวัตถุสีดำเนี่ยผมก็จะเอามา ทำเป็นแบบว่ากำแพงที่กั้นตามฉากนะครับ ตามแมปต่างๆ เพื่อให้ตัวละครเราเนี่ยชนนะครับผม แล้วก็กระเด้งไปทางอื่นนะครับ อันนี้ก็ปรับแก้ค่า gravity scale นิดนึงนะครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาลงด่านเนี่ยมันจะได้ไม่หล่นตามแรงโน้มถ่วงนะครับ อ่ะตรงนี้ผมก็ทำการสร้างแมปก่อนนะครับ ก็คือกด ตัว W นะครับ ที่คีย์ลัดคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดตัว V นะครับ ค้างไว้เพื่อทำการเขาเรียกไง snap คือแบบว่าให้ มันล็อก มันล็อกนะครับ มันล็อกแบบว่าล็อกพวกบล็อกให้มันมุมชนมุมนะครับ จะทำให้เราสามารถวางได้ไวขึ้นแล้วก็เป๊ะนะครับผม อ่ะอันนี้ก็คร่าวๆนะครับผม อ่ะทีนี้ผมก็ตัดมาเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็น รูปใหญ่ๆละ ก็คือเป็นแมปที่ผม วางไว้นะครับ เนี่ยครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีทั้งสองจอเลยนะ ก็ใส่เมื่อกี้ก็ใส่ Rigid Body กับ Box Collider ลงในตัวละครก่อนที่เป็นหน้ายิ้มๆเนี่ยครับของเรา พอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำการ ปรับค่าตัวละครนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน เด้งได้ดีขึ้นนะครับ แบบ smooth นะครับ ก็จะมีปรับตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กเป็น continue นะครับผม แล้วก็ปรับค่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ใส่นี่ครับผม ใส่ Physics Material ทู ดี นะครับ ลงในตัวละครด้วยนะครับ ก็คือต้อง create สร้างขึ้นมานะครับ จะทำให้ตัวละครเนี่ยพอโยนเข้าไปเนี่ยตัวละครเราจะชนกำแพงและเด้งนะครับผม อ่ะสำหรับอันนี้ก็เป็นโค้ดในการควบคุมตัวละครนะครับ ที่ผม เขียนขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวแปร สอง ตัวก็คือความเร็วในการหมุนกับ speed นะครับ ส่วน input get key code เนี่ยก็จะใช้กับพวกคำสั่งบนคีย์บอร์ดนะครับ ของผมก็จะมี A กับ D เนี่ยใช้กับความเร็วในการหมุนนะครับ เพื่อที่ให้ตัวละคร หมุนไปหมุนมาหาทิศทางในการเล็งนะครับ ส่วน get key code E เนี่ยก็จะ เป็นปุ่มที่กดแล้วยิงออกไปนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ในคำสั่งนั้นจะมี random length ด้วยนะครับผมก็คือเอาไว้สำหรับ สุ่มความแรงในการดีดของตัวละครก่อน เพราะว่าผมก็ยังกำหนดไม่ได้นะครับ ก็คือเพิ่งลอง test ๆอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิด หน้าโค้ดเนี่ยไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปกด pause ค้างดูได้นะครับผม เพราะว่าผมจะพยายามให้กระชับนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะสำหรับต่อมานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกล้องนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า ใน อี พี ที่แล้วได้อธิบายเรื่องกล้องหรือเปล่านะครับ ก็เลยเอามาอธิบายใน อี พี นี้แทนแล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะคือ เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆแบบเขตจำกัดของระยะที่กล้องจะมองเห็นนะครับ ส่วนหน้าจอขวาเนี่ยคือเล่นในเกมจะเห็นแบบนี้นะครับ หน้าจอซ้ายจะเป็นการทำงานของกล้องนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นสคริปต์นะครับของกล้องนะครับที่ตามตัวละครนะครับ ก็จะเป็น Game Object Player นะครับ Public อันนี้ก็จะประกาศหาตัวละคร ซึ่งเราต้องเอาตำแหน่งตัวละครนี้โยนลงไปใน คลิปที่สคริปต์ที่แปะกล้องอยู่นะครับผม แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมาที่ void start นะครับ เราจะเริ่มต้นจากการหาระยะห่างของกล้องกับวัตถุ ที่เป็นตัวละครก่อน ก็คือ offset เนี่ยมาจากตำแหน่งกล้องลบกับตำแหน่งตัวละคร แล้วก็มาที่ last update นะครับ อันนี้ก็จะให้สคริปต์รันตลอดนะครับ ก็คือตำแหน่งของกล้องเท่ากับตำแหน่งตัวละครบวกด้วยระยะห่างนะครับทำให้ กล้องเนี่ยอยู่ห่างตัวละครแต่ว่าวิ่งแบบผูกติดกันไปได้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ อี พี หน้านะครับ ผมก็จะทำบอทแล้วนะครับ ส่วนซาวเนี่ยอาจจะเว้นไปอีก อี พี หนึ่งนะครับผม เพราะว่าแค่บอทนี่ผมว่าก็ ป่วนๆเกมได้ละ นี่ครับป่วนๆมากนะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ผมวันนี้แอดหมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่